ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสามล้อกระบะบรรทุกมือสอง นิตยารถบ้านนะคะ อนุชิตพิกุลหอม อนุชิตมอเตอร์นะคะ จะมารีวิวสามล้อถาวร สองร้อย cc นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสภาพเครื่อง ฝนตกก็จะมีน้ำค้างหน่อยนะคะ เป็นสภาพรอบๆคันค่ะ กระบะสามารถยกดัมได้ด้วยมือนะคะ เปิดได้สามด้าน กระบะยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตรค่ะ อันนี้ด้านท้ายนะคะ เครื่องดีค่ะ ขับใช้งานได้ปกติ สตาร์ทมือ สตาร์ทเท้าได้นะคะ อันนี้เป็นสภาพรอบๆคัน เบาะนี่หุ้มให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ มาดูระบบสตาร์ทค่ะ อันนี้เป็นสตาร์ทมือนะคะ อันนี้คือติดแล้วนะคะ สตาร์ทมือ เครื่อง สองร้อย cc นะคะ เครื่องดีแรงขับใช้งานได้ค่ะ ไม่มีเกียร์ slow นะคะ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าได้ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้ ถ้าสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ สอง สาม สาม ค่ะ โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ นี่ค่ะ เครื่องเดินเบานิ่มๆเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูระบบขับเคลื่อนกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ